แต่ผมสงสัยชายปากนะ กัดครับนะ ไซส์สวยด้วยนะเดี๋ยว สายฟู่ครับ มันอยู่ไหม อยู่ครับนะ อยู่ไหม ไปแล้วเหรอ ไปแล้ว โอ้โห สายฟู่นะนะ เอ้า อยู่ครับนะ อยู่ครับ ผมไม่ได้วัด โอ้ไซส์สวยด้วย ผมนึกก็ไม่อยู่ ผมนึกก็ไปแล้วนะ ผมนึกว่า หลุดไปติด สวาติดหญ้านะ โหอยู่ครับ นี่ครับ Hunter ZR ไซส์สวยอยู่นะ ขนาด 3.5 เซนนะครับนะนี่ ขนาด 3.5 เซนครับ น้ำหนัก 6.5 ถึง 7 กรัม 7 กรัมนะ และที่สำคัญเลยครับ ใบหลิวเป็นใบหลิวลูกอม ไม่มีส่วนแหลมคม ปลากัดไม่ระแวงครับ ใบหลิวเนี้ย คล้ายๆของ ZX นะ แต่ว่า ทางน้ำมันจะคนละทางกัน แล้วก็ ตัวเนี้ยจะเรียกปลาน้ำลึกได้ดีกว่าครับ นี่ครับ Hunter ZR ผมใช้เป็นสีเขียวนะ สีเขียว กัดดีทุกสีครับ ก็วันนี้ผมใช้เป็น สาย PE 2 โคนอสพัทครับ คันโคนอสเวท10 20 นะ เหยื่อ Hunter ZR New Generation ใหม่ ขนาด 3.5 เซนน้ำหนัก 6.5 ถึง 7 กรัมครับ ที่สำคัญใบหลิวเป็นใบหลิวลูกอมนะ ไม่มีส่วนแหลมคมปลากัดมันระแวงครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter ZR กับผมนวัดคลองแตกครับ หาซื้อได้ แถวร้านอุปกรณ์ตกปลาแถวบ้านท่านนะ หรือก็สั่งในเพจ Hunter ก็ได้นะครับนะ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ